การใส่พาดหัวเพื่อเพิ่มให้เป็นจุดน่าดึงดูดเวลาคนที่เข้ามาดู ไม่ต้องใส่ให้จบคลิป สามารถใส่ได้แค่ 3 วิ แล้วทุกคนสามารถเอียงคอมาอยู่บริเวณข้างบน หรือทุกคนจะส่ายไปมา หรือมุมต่างๆ ที่ทุกคนต้องการที่อยากจะให้เพื่อนๆดู แบบเป็นมุมสวยๆ โดยแค่มีการเขียนการพาดหัวเพื่อเพิ่มจุดน่าดึงดูดให้กับคนที่เข้ามาดูด้วยการใส่หัวข้อแค่ 3 วิแรกทำยังไงก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์และที่พลาดไม่ได้อย่าลืมส่งต่อข่าวสารดีๆด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนมาที่คลิป Reels เนาะ แล้วทุกคนนะคะจะต้องเลือกคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะขออนุญาตเลือกเป็นคลิปนี้นะคะ ในคลิปของเรานั้นนะคะ ยังไม่มีตัวหนังสือนะคะ แต่เราจะใส่ตัวหนังสือเพิ่มเข้าไปนะคะ โดยการที่นะคะให้เลือกไปที่ตัว A เล็ก แล้วก็ A พิมพ์ใหญ่แล้วก็ A พิมพ์เล็กนะคะ ตรงคำว่าข้อความ ให้ทุกคนเลือกเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นแล้วนะคะให้ทุกคนพิมพ์นะคะ ข้อความลงไปค่ะ จากนั้นเวลาที่ทุกคนเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ แตะไปที่ข้อความที่ตัวเองเขียนหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นเวลาตรงนี้นะคะ ข้างบนค่ะ คล้ายๆนาฬิกานะคะ ให้ทุกคนจิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ ทุกคนเอามือเลื่อนนะคะ เอานิ้วของเรานะคะ เลื่อนแตะมาหาสีน้ำเงิน ฟ้าๆ จะบอกว่าสีคล้ายๆม่วงๆน้ำเงินก็ได้นะคะ เลื่อนมาเรื่อยๆค่ะ จนถึงนะคะ 3 วิแรก ตรงนี้นะคะ 3 วิหรือ 1 วิก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้หัวข้อนั้นนะคะ มีการเขียนเนื้อหาแค่นั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้คลิปวิดีโอของเราเล่นปกติ พอเราเลือกนะคะ ในระหว่างการเขียนตัวหนังสือเสร็จแล้ว ให้ทุกคนนะคะ จิ้มคำว่าเรียบร้อยค่ะ หรือหากใครที่ต้องการแก้ไขหรือว่าเพิ่มข้อมูลหรือเขียนข้อความเข้าไปอยู่ในส่วนของระหว่างคลิปวิดีโอนะคะ ทุกคนสามารถเพิ่มข้อความลงไปในส่วนตรงนี้ได้นะคะ แท็บตรงนี้สีขาวนะคะ จะเริ่มเป็นการเขียนนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนวางแท็บสีขาวตรงไหน แสดงว่าทุกคนจะเริ่มเขียนตรงจุดนั้นนะคะ ถ้าใครโอเคแล้วนะคะ ให้ทุกคนจิ้มคำว่าเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีหัวข้อ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เราจิ้มคำว่าถัดไปนะคะ หลังจากการจิ้มคำว่าถัดไปเสร็จแล้วน้ำหวานอยากจะแนะนำทุกคนว่าให้กรอกข้อมูลตรงนี้ให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มโพลก็คือการมีอัลบั้มอยู่ในช่องของเรา คอนเทนต์ของเราเกี่ยวกับอะไร ตำแหน่งทุกคนสามารถเพิ่มตำแหน่งคลิปวิดีโอที่ทุกคนอยู่ได้นะคะ ในการเพิ่ม playlist นะคะ ในส่วนตรงนี้ในส่วนของคลิปวิดีโอเนาะนะคะ แต่ในส่วนของการเพิ่มโพลน้ำหวานพูดผิดนะคะ เป็นการตั้งคำถามเนาะในคลิปวิดีโอของเรานะคะ แล้วจากนั้นให้เราเช็คให้ดีนะคะ จากการสร้างรายได้ของเราตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาจะมีมุมให้เราแชร์เนื้อหาคอนเทนต์ เราสามารถแชร์ได้นะคะ ไปยังกลุ่มเนาะ3กลุ่มนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดโพสต์ได้เลยทันทีนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ถ้าใครชอบเนื้อหาที่น้ำหวานแบ่งปันสาระดีๆนะคะ ก็อย่าลืมฝากแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะคะ